My style is ridiculous, ridiculous, ridiculous.
Emotional damage.
ก็ขอกราบสวัสดีชาว อาร์ วี ชาว Roblox ชาวจารัน หรือชาว Valorant หรือชาวอะไรก็ได้ที่เล่น Roblox เพราะนี่คือช่อง NEWTON Let's Go นะทุกคน วันนี้เราอยู่กันใน map พี ที เอฟ เอส อีกแล้วปรบมือ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในซีรีส์ไม่เลือกงานแต่ยากจนทุกคน ก็ อี พี สาม แล้วนะ ก็ อี พี ที่สองก็มีคนหนึ่งนะครับ เขามาคอมเมนต์ว่าเสียงผมเบานะ คือมันเกิดผิดพลาดนะ ผมไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะ อาจจะไมค์ผมมีปัญหาหรือว่าเสียงรบกวนของคนในคลิปมันดังหรือเปล่า แต่ว่าโอเคถึงว่าถ้าเกิด อี พี ที่สองคุณฟังไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องเดี๋ยวผมจะมาสรุปแล้วกัน อี พี ที่สองก็คือผมเนี่ยกับออก้าเนี่ยทำ อี พี ที่หนึ่งไว้ดีมาก เพราะว่าบินบินครั้งแรกแล้วมันได้ดีมาก หัวหน้าก็เลยเรียกให้ไปฝึกเป็นฝึกขับเครื่องบินทหาร แล้วก็เจอครูทหารสุดโหดที่ชื่อว่าคุณครูโรเบิร์ตนะ ที่เขาเป็นลูกศิษย์ของทอมคาร์ดเนาะ ซึ่งเขาก็เป็นนักเป็นอดีตทหารเก่าเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็ผมมีอะไรจะบอกทุกคนนะก็ก็คือผมขอไว้อะไรให้ครูครูทหารโรเบิร์ต เพราะว่าเขาได้เสียชีวิตแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนไว้อะไรให้กับครูโรเบิร์ตหน่อยครับ เพราะว่าเขาได้สอนทหารทุกคนมามากมายนะ มีทำให้ทหารทุกคนแบบมีประสบการณ์ได้ ก็วันนี้ก็อยู่ อี พี สามแล้วนะ ออก้าก็ไปดูเครื่องบินที่กำลังจะบินอยู่นะ ออก้ามานี่หน่อย
อะไร
อ๋อ เป็นไงเครื่องบินที่เราจะใช้บินให้ระวังระวังระวัง
ก็ดีนะแต่ว่าระวังอย่าไปอยู่ข้างหน้าเพราะว่างั้นเดี๋ยวโดนดูดไปนะบอกนะ
อ่าอ่าเครื่องบิน
แล้วว่าเรารีบไปเถอะไป
วันนี้ก็เราจะขับเครื่องบิน Airbus เอ สามสี่ศูนย์ นะ ก็การบินไทยนะ โอเค เราต้องรีบขับนะ เพราะว่าเดี๋ยวผู้โดยสารเขาจะรอนาน เอิมขอโทษผู้โดยสารทุกคนด้วยนะครับ พอดีไปเปิดคลิปมาอยู่
เออเออเนตันเนตันจะเป็นพูดอะไรไม่รู้อ่ะเออเออเดี๋ยวแกไปเดี๋ยวแกเข้าห้องอันนี้ก่อนเลยฉันปวดฉันขอไปปัสสาวะ
โอเค โอเค ออก้าก็ไปเข้าห้องน้ำเนาะ โอเค เอาเอาแล้ว
ทำไมผู้โดยทำไมผู้โดยสารคนนี้มันแปลก
เอิมออก้าแล้ว ออก้า ออก้า แล้วฉันจะกำลังจะขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวแกระวังโดนดูดนะ
อ๋อโอเค
โอเค ก็มาให้ทันแล้วกัน
A few minutes later.
เมื่อไหร่ออก้าจะมา อืม เมื่อไหร่ออก้าจะมานะ
หมีนี่มันแปลก
อ้าวออก้าเสร็จแล้วเหรอ
เออเออเออ
อ่ะ นั่งเลยนั่งเลย
เออแล้วก็อย่างหนึ่งเหมือนเมื่อกี้ฉันเจอ เจอใครไม่รู้อะ
ทำไมอ่ะ
เขา เขาเหมือนเป็นผู้โดยสารถือปืนเลย
จริงเหรอ
ฉันไม่รู้สัญชาติอะไรอะ
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันแจ้งแอร์โฮสเตสก่อนให้ระวังไว้ เอ่มแอร์โฮสเตสแอร์โฮสเตส เอ่อมีผู้โดยสารน่าสงสัยคนหนึ่งโค co-pilot ออก้าบอกว่า มีลักษณะเหมือนมีปืนให้ระวังไว้
ตรง
น่าสงสัยน่าสงสัยโอเคเรากำลังจะไปละ
เดี๋ยวนี้นะ
เออแกคุยกับสายการบินหน่อยดิว่าเที่ยวเที่ยวบินนี้เราจะไป บินไปไหน
เอออันฉันคิดว่า เหมือนเดี๋ยวฉันขอเช็คดูก่อน เฮ้ยเราต้องไปเอ่อไซปรัส
ไซปรัสเหรอ
ใช่ปะ
อืม เอาดิทุกคน ผมลืมบอกอะไรไปเลยตอนนี้แกเทอร์ฟอร์ดเขาอัปเดตเนาะเมืองอัปเดตก็สวยขึ้น อืม
ต้องไปไซปรัสแต่ว่าเรา อยากไปจอดที่ ไม่ไม่หรือว่า เมื่อกี้ก็จำที่ฉันพูดได้ปะ
ทำไมอะ
ถ้า เออถ้าแบบอยู่ดีเหมือนเกิดแบบ hijack
จากผู้โดยสารคนนั้นน่ะนะ
เหมือนฉันจำได้ที่นั่นมี ใช่ใช่ฉันเหมือนฉันจำได้ว่าที่ที่เอาไอเกาะนั้นน่ะมันมีแบบเป็นไอ เออ สนามบินทหารอยู่อะ
อ๋อ
เราควร ถ้า เกิดอะไรขึ้นเราควรแจ้งไปหาเขาแบบลงจอดฉุกเฉินนะ
ก็ต้องแจ้งแหละ
เอาเดี๋ยวรอเกิดเหตุก่อน
อืมอืม เออแล้วถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์ hijack จริงๆอะถ้าเกิดเครื่องบินมันเกิดเสียหายหรืออะไรอะแกว่าแกว่ามันต้องถึงขั้นจำเป็นต้องลงจอดที่ที่น้ำเลยปะ ลงจอดที่แม่น้ำอะ
ไม่ถ้ามันเหตุ ฉันคิดดูนะ ถ้าเป็นเหตุการณ์แบบร้ายแรงแบบที่มันแบบถ้ามันร้ายแรงจนต้องลงจอดฉุกเฉินเลย แบบมันต้องลงจอดเดี๋ยวนี้เลยก็แล้วคือเกาะมันอยู่ไกลจากเราอะก็น่าจะต้องลงจอดฉุกเฉินแบบลงจอดน้ำ
อืม อ๋อ แกจำ
แต่
แกจำเหตุการณ์
แต่ตรงไซปรัสมัน มันไม่ไกลหรอก
แกจำเหตุการณ์นั้นได้ไหมที่ห่านทำเครื่องบินระระบบเครื่องบินเสียหายจนมันต้องลงจอดที่แม่น้ำฮัดสันน่ะ แล้ว
อืม
แล้วมันเป็นแบบเป็นปาฏิหาริย์รอดมาได้แกว่ามันจะเกิดแบบนั้นไหม
น่าจะไม่
แต่ตั้งแต่แต่ว่าเราอะขับเครื่องบินมาอันนี้ก็เป็นครั้งที่สามอะเนาะ ถ้าเกิดไม่นับรวมตอนที่ไปฝึกเครื่องบินทหารก็ ยังไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรประมาณนี้นะแต่ทุกแต่ทุกอย่างมันต้องมีครั้งแรกถูกไหม
เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
อะไร
ฉันจำได้
ฮะว่า
สายการบินเขาให้ปืนพกมาสองกระบอกมันอยู่ในเครื่องบินมันอยู่ตรงห้องไพลอตน่ะ
ทำไมสายการบินมัน hardcore จังเลยวะให้มาตั้งสองกระบอก
ไม่ได้ฮะ ไม่ไม่มันไม่ได้ hardcore มันเผื่อฉุกเฉินเลย
อ๋อแล้วถ้าเกิดเรายิงคนขึ้นมานี่เราจะถือว่าไม่ผิดใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นการป้องกันตัว
ไม่ไม่ไม่ มัน มันไม่ใช่ปืนอะไรมันเป็นปืน blank gun เนี่ย
โอ้โห อืม
แต่เหมือนฉันจำได้ว่ามันมีปืนจริงอยู่อันหนึ่งอะ
อ๋อ
มันมันไม่ใช่ว่า เหมือนถ้ามันเหตุฉุกเฉินจริงก็น่าจะต้องใช้ปืนจริงหนึ่งมันมีปืน blank gun สองกระบอกเป็นแบบเผื่อเผื่อถ้ามันชี้มาก่อนหรือว่า เอ๊ะแต่เหมือน ถ้าฉันจำได้เหมือนเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนนะ เขาเป็นปืนจริงสองกระบอกมานะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ฉันขอ
เฮ้ยมีคนมาเคาะประตูเดี๋ยวฉันขอเจาะเครื่องบินแป๊บนึง อ๋อ อ๋อว่าว่าไงแอร์มีอะไรหรือเปล่า อ๋อจริงเหรอโอเคโอเคโอเคแป๊บนึง เดี๋ยวไปแจ้ง co-pilot ก่อน ออก้าออก้าออก้า มันมันเกิดอย่างนี้ขึ้นเว้ยมานี่มานี่มามานี่มานี่
อย่าเพิ่ง
แอร์โฮสเตสบอกว่าผู้โดยสารคนนั้นน่ะที่แกบอกว่าน่าสงสัยอะเหมือนเป็นคนร้ายอะมีมี ปากเสียงกับผู้โดยสารคนอื่นเว้ยทะเลาะกันน่ะ
ไปนึงนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวแก เดี๋ยวแกเดี๋ยว
ฉันขอเช็คดูก่อนว่าข้างในว่าข้างในมันมีปืนหรือเปล่า
นั่นเอางี้เดี๋ยวมามานี่มานี่มานี่แกแกเปิดไมค์อ่ะให้ให้มันแล้วแกก็พูดให้มันแบบได้ยินทั้งไอ้นี่เลยทั้งเครื่องบินแล้วแกแล้วแกก็พูดแบบให้แบบ
อ๋อนี่ไง
อยู่ในความสงบอะไรประมาณนี้ไปก่อน เพราะตอนนี้เราไปตัดสินเขาไม่ได้ไงว่าเขาเป็นผู้ร้าย
ผู้โดยสารโปรดทราบตอนนี้ถ้ามีใครทะเลาะกัน โปรดอยู่ในความสงบ อย่า อย่าเพิ่งทะเลาะกันเพราะ และถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ทางสายการบิน ขอไม่รับผิดชอบ
เออแล้วถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์ hijack อะสายการบินรับผิดชอบไหม
เขาต้องมาถามในตัวไพลอต
อ๋อ
แต่ถ้าเขาจับคน hijack ได้ก็น่าจะนั่นแหละถ้าเราน่าจะไม่เกี่ยว
เครื่องบินมันช้าจังเลยเนาะ
เพราะเขาต้อง เขาต้อง เขาต้องแบบไป ดูด้วยว่าเป็นผู้ร้ายจริงไหมต้องสอบสวน ที่กล่องดำด้วยต้อง หลายอย่างเลย
อืม เออฉันได้ยินข่าวว่าตตอนที่ครูฝึกเราอะครูโรเบิร์ตอะตอนที่เขาเสียชีวิตอะฉันได้ยินข่าวว่ามีมีว่ามีทหารหลายหลายนายที่แบบ แบบเป็นแบบคนที่ครูเขาแบบฝึกมากับมือแล้วก็แบบคนที่แบบไม่ได้ฝึกเป็นแบบทหารน่ะมาเยี่ยม มาเยี่ยมงานศพเขาเยอะมากเลย ฉันได้ยินมานะ
เดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันขอหันไปดูก่อนเออเฮ้ย
อะไรอะ
นี่ เขาเขาให้ปืนของจริงมาด้วยเป็นสองกระบอก
โอ้โห
ให้น่าจะเป็นปืนเป็นปืนสั้น
เป็นปืนสั้นเหรอ
เอ่อให้ magazine ให้ magazine มาเอ่อ เอ่อหนึ่งสองลัง
สองลัง สองลังนี่ก็น่าจะพอนะสองสองหนึ่งลังมันมีกี่ magazine นะ
ไม่ใช่สองลังดิเออหนึ่งสองกล่อง หนึ่งกล่องมีประมาณอ่า
อ๋อ
ร้อยนัดอะ
อ๋อ ก็น่าจะพอแหละ
เพราะว่าอันนั้นมันแบบเล็กๆไงถ้ามันใหญ่จริงมันก็เป็นห้า
แกพูด แก แกพูดให้ไหน กำลังจะบินนะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบตอนนี้เรากำลังจะบินเรียบร้อย
อืม
ขอให้อยู่ในความสงบ
จะบินไปไซปรัสเนาะ โอเค
ใช่ใช่
นั้นระหว่างทางแกช่วยบอกทางหน่อยแล้วกัน เพราะว่า ไซปรัสเนี่ยเขาบอกว่ามันบินยากเขาบอกว่ามันเป็นปราบเซียนของ นัก นักบินทุกคนเลย เห็นเขาบอกมาอย่างนี้นะ ไม่แน่นะที่สายการบินให้เราบินครั้งเนี้ยอาจจะทดสอบฝีมือเราก็ได้ว่า เราฝีมือดีหรือเปล่า ไปขึ้น ขึ้น เรียบร้อยออกกขึ้นได้
เฮ้ย
ไม่ได้ขับนานเลย รู้สึกหวาดเสียวอย่างนั้นไม่รู้
เออเลี้ยว เลี้ยวไปทางเออเก้า เลี้ยวไปทาง นั่นแหละเออ ทางเลี้ยวไปทางขวา เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขวา อ้าวเฮ้ย
อะไรอะ
ทำไมระบบแผนที่หายวะ NEWTON แกแกรีบลงแกรีบลงก่อนถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ stall นะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงฉันติดต่อสายการบินแป๊บนึง
มันความเร็วภาคพื้นดินแล้ว
เออ
NEWTON
เออไม่ได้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 ตอนนี้แผนที่ของเครื่องบิน Airbus A A สามสี่ศูนย์เที่ยวบินไทยเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เกิดแผนที่หาย สายการบินเขาบอกว่ากำลังจะแก้ให้ให้รอแป๊บหนึ่ง โอเค อันนี้ไงมา
เดี๋ยวฉันลอง reset ระบบเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวฉัน reset ระบบเองก่อน
โอเคโอเค นี่ไงมาแล้วนี่ไง
NEWTON กระดิ่งสูง NEWTON กระดิ่งสูงเกิน
โอเค ฉันชินนะ
NEWTON อันนั้นมันแผงอันนั้นมันแผงแผงควบคุมดูสภาพอากาศยังไม่ติดเลย
อ๋อ เอ้า ยังไม่ติดดีกว่า แต่แต่
เออ ลอง reset แล้วเนี่ย หรือมีคนไปตัดสายไฟวะ
ทำไงอะทีเนี้ย ฮะ
มีคนไปตัดสายไฟเปล่าวะ
มันไม่มีหรอกมั้งเพราะว่าถ้าเกิดคนที่จะตัดสายไฟได้อะ แอร์โฮสเตสอะเขาดูผู้โดยสารคนนั้นอยู่ตลอดตั้งแต่ที่ฉันบอกให้ไปฉันบอกให้ไปแบบดูผู้โดยสารคนนั้นอะเขาไม่น่าตัดสายไฟได้หรอกนะ
ก็จริง หรือวิศวะ หรือวิศวกรมันร่วมมือกับไอ้ พวกนั้น
วิศวกรทุกคนน่ะสายการบินที่เราขับอยู่เนี่ยเข้มงวดมากนะก็รู้เอิมเอิมออก้า แกเอา
นะ
แกนั้นแกขับแป๊บนึงเดี๋ยวฉันไปดูระบบให้ อืม มันก็ไม่น่าเป็นไรนะ อาจจะเกิดอาการที่มันขัดข้องก็ได้
NEWTON คนเขาคนผู้โดยสารเขาทะเลาะอะไรกันวะ
ฮะ
ทำไมฉันได้ยินเสียงแว่ว
เฮ้ย ทำไมอ่ะ เขาเขาทะเลาะอะไรกันอ่ะ แต่แป๊บนึงเดี๋ยวฉันไปดูก่อน
แต่ลอง
เฮ้ยเฮ้ยออก้าออก้าออก้า
นะ
ผู้โดยสารที่ผู้โดยสารที่แกบอกว่าน่าสงสัยอ่ะเขามีปืนจริงๆเขาเขาหยิบเขาหยิบปืนจะมายิงผู้โดยสารคนอื่นด้วยทำไงดีอ่ะ
เอาปืนในห้องนี้ไปขู่มันก่อน เอาง่ายๆงั้นแกอย่าเพิ่งขู่อย่าเพิ่งหยิบไปแก ตอนนี้แกพยายามไอ้นี่ก่อนพยายามถ่วงเวลาก่อนอันนี้เราใกล้จะถึงสนามบินแล้ว
เออ รอรอ เฮ้ยทำไมมีเสียงปืนน่ะ อย่าบอกนะว่าเขายิงคนอื่นไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเพิ่งดูก่อน
เอาปืนไปเอาปืนเอาปืนไปเลย
เอาปืนเอาปืน เอ้ยหยุดหยุดก่อนครับหยุดก่อนครับหยุดหยุดเดี๋ยวนี้อย่ายิงผู้โดยสารคนอื่นไม่งั้นผมยิงจริงๆนะครับ หยุดก่อนครับใจเย็นก่อนครับ ใจเย็นก่อนครับใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อนครับ
หาดู
โทษใจเย็นก่อนครับ ถ้าเกิดคุณทำร้ายผู้โดยสารคนอื่น คุณจะโดนโทษหนักนะครับ หยุดก่อน หยุดก่อนครับ หยุดก่อนครับ โทษหนักจะได้กลายเป็นเบาครับ หยุดก่อนครับ หยุดก่อนครับ มันออก้าออก้าออก้า
ฮะ
แก แกแจ้งสายการบินให้หน่อย ว่า ว่า ว่ามีคน
เออ
ทะเลาะกับ
สายการบินครับตอนนี้
กับผู้โดยสารคนอื่น
ตอนนี้มีเกิดเหตุการณ์ hijack ครับ
ไม่ใช่มันไม่ใช่
ตอนนี้ต้อง
hijack มันไม่ใช่ hijack มันมีคนอาละวาดอะหยิบปืน หยิบปืนมาจะยิงผู้โดยสารคนอื่นนะครับ
เออมีผู้โดยสารอาวัอาละวาดมากำลังจะไปยิงเอ่อผู้โดยสารคนอื่น
เอิมผมขอทีมช่วยเหลือมาด่วนเลยครับ มาจับกุมด่วนเลยครับ ออก้าออก้าออก้า
ฮะ
แก แกว่า แกว่าผู้โดยคือเมื่อกี้ที่ได้ยินเสียงปืนอะจริงๆเขาเขาไม่ได้ยิงคนอื่นเว้ยเขายิงขู่เฉยๆเว้ย แต่ว่า แต่ว่าเพดานมันแบบเป็นรูเลยอะแต่ตอนนี้แอร์โฮสเตสแก้ให้แล้ว ตรงที่มันเป็นรูอะเดี๋ยวฉันไปดูให้ เดี๋ยวฉันไปดูให้ อยู่ก่อนครับ อยู่ก่อนครับ อย่ายิงครับ อย่ายิง อย่ายิงนะครับ อย่ายิงนะครับ สงบครับ สงบครับ อย่ายิงคนอื่นเลยนะครับ อย่ายิงครับ อย่ายิงครับ ถ้าเกิดคุณมอบตัวโทษหนักจะได้กลายเป็นเบานะครับ ใจเย็นครับ ใจเย็น ใจเย็น คุณมีอะไรพูดมาได้เลยครับ พูดมาได้เลย แต่อย่ายิงผู้โดยสารคนอื่นนะครับ
จำว่ะNEWTON
ฮะ
เครื่องบินดับ
เฮ้ย เครื่องบินดับ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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 ขัดข้องขัดข้องแจ้งแจ้งสายการบิน แจ้งสายการบิน แจ้งแจ้งสายการบิน
ทำนะเปิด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 เครื่องเปิดเครื่องแล้วเปิดเครื่องแล้วกำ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 
เฮ้ยเฮ้ย
คิดเปิดเครื่องแล้วเกือบเกือบเกือบ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ฉันคิดแผนอะไรออกแล้ว ตอนนี้ผู้โดยสารคนนั้นน่ะเขายังไม่หยุดเอาปืนขู่คนอื่นเลยเว้ย แกนั้นเอางี้ ฉันคิดแผนอะไรออกแล้ว ฉันจะให้ผู้โดยสารทุกคนน่ะรัดเข็มขัดเว้ย นั่งแล้วรัดเข็มขัด แล้วให้แอร์โฮสเตสอะถ่วงให้คนนั้นน่ะ เขาไม่ให้นั่งเว้ย ให้ให้คนร้ายคนนั้นน่ะไม่ให้นั่ง แล้วทีนี้แกก็ขับเครื่องบินแบบแบบเวียงเวียงสุดเลย เขาเขาจะได้ล้มลงไป โอเคนะ โปรดแจ้งผู้โดยสารโปรดแจ้งผู้โดยสารทุกคน
เวน
รัดเข็มขัด เอา
อันนี้ใกล้ landing ได้แล้วใกล้ landing ได้แล้ว
เอา เอาใส่แบบสุดๆเลย ให้เขาล้มไปเลย ไอ้ไอ้ไอ้ออก้าออก้าอ้อย สายการบินสายการบินขอทีมช่วยเหลือด่วนจับกุมจับกุมผู้โดยสารคนนี้เลย
จำและสนามบินที่เราลงจอดลงจอดไม่ได้ ต้องไปลงจอดสนามบินอื่นว่ะ
เอ้า เอ่มแจ้งที่สายการบินขออนุญาตเปลี่ยนที่ landing เป็นขออนุญาตลงจอดที่ แม่แม่น้ำแอตแลนติก สงสัย
อาจารย์
ฮะ
เอาแกรีบกดกดสลักไอ้นี่ด่วน
ฮะ
กดสลักไอ เอออกซิเจนด่วน
โอเคโอเคไปกดแล้ว
ให้เขารัดเข็มขัดยัง
ทุกคนรัดเข็มขัดแล้ว
จะรีบใส่ออกซิเจนสามสองไป
ไป ลงจอดลงจอดเราเราต้องลงจอดที่น้ำว่ะ
นี่
ไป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  ไป
โอเค
โอ้ย
เดี๋ยว
เครื่องบินกระแทกเครื่องบินกระแทก ออก้าออก้า ส่วนคนร้ายคนเมื่อกี้เขาสลบไปแล้วนะ เดี๋ยวให้สายการบินมาไอ้นี่ให้
ต้องลงจอดแมคโคเนลแหละ
ฮะ
น่าต้องลงจอดที่สนามบินทหารแมคโคเนลแหละ
แต่ฉันว่าไม่ได้ว่ะฉันว่าต้องลงจอดที่น้ำว่ะลงจอดลงจอดที่ในน้ำ
ไม่
ไม่งั้นไม่รอดแน่
แกลืม แน่ใจเหรอ
แน่ใจแหละนี่แหละถ้าเกิดเราไม่ทำก็ มีมีแต่ไม่รอดกับไม่รอดแหละถ้าเกิดเราไม่ทำอะ
เอาก็เอาวะ
ลองเสี่ยงหน่อยแล้วกัน ถ้า ถ้าเกิดไม่รอดขึ้นมาฉันว่ายน้ำไม่เป็นด้วยดิ
ปิดระบบไฟฟ้าแล้ว ไม่ฉันจำได้ว่ามันมีไอ้ล็อกว่ามันมีไอ้ อันจำได้มันมีเหมือนเป็นไอ้เอาอะไรนะเสื้อชูชีพอะ
เฮ้ยแปะแปะนั่นนั่นเดี๋ยวฉันไปเอาฉันไปเอา
เครื่องพอไหวอยู่เครื่องพอไหวอยู่
ออก้าออก้าเอามาแล้วเอามาแล้วแก๊สแก๊สรีบใส่ด่วนเลย
ไม่ไม่ฉันว่านะเป็น
โอเคโอเค
กำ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 
เดี๋ยวฉันเอาไปให้ผู้โดยสารทุกคนก่อนผู้โดยสารผู้โดยสารใส่ใส่เลยครับใส่ด่วนเลย
เร็วลงจอดแล้ว
เฮ้ย น้ำน้ำเข้ามาแล้ว
รีบออกจากเครื่องบินรีบออกจากเครื่องบิน
อืมอืมอืมบุ๋มบุ๋ม
เร็ว
อ่ะ ผู้โดยสารผู้โดยสารมาออกมาครับออกมาครับ
ลงไปช่วยผู้โดยสาร
ลงไปช่วยผู้โดยสาร มันมันมันจมไปแล้วมัน ผมมาครับผมมาครับ อ่ะ อ่ะ
เฮ้ยรอทุกคนรอทุกคนรอทุกคน
รอทุกคนรอทุกคนเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวนะขาดอีกคนคนร้ายคนนั้นไงเดี๋ยวฉันไปช่วยเขาก่อนเขาสลบอยู่ ขึ้นมาครับขึ้นมาครับ
นี่แก
ขึ้นมาครับ ขึ้นมาครับ ขึ้นมาขึ้นมาว่ายตามผมมาแล้วครับว่ายตามผมมาแล้วครับเสื้อเสื้อ
อะไร
เสื้อชูชีพใส่ก่อนครับใส่ใส่ก่อนครับเสื้อชูชีพใส่ก่อนครับ ไปครับ
ไปเลย
ไปครับไปครับ
แกไป แกจะจับฉันไปเลย
ผู้โดยสารครับอยู่ก่อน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 ครับ อยู่ก่อนครับอยู่ก่อนครับอยู่ก่อนครับ
อะไร
อยู่ก่อนครับพวกนายจะได้กลายเป็นเบานะครับอยู่ก่อนครับ ตามผมมาตามผมมาครับตามผมมาครับ
ออกไป
ถ้าเกิดคุณถ้าเกิดคุณตอนนี้คุณไม่มีปืนแล้วใช่ไหมครับถ้าเกิดถ้าเกิดคุณไม่หยุดผมจะยิงนะครับ
ฉันยังมีอยู่เว้ย
เอิมขอโทษนะครับผมขออนุญาตต่อยหน้าคุณนะครับตีแน่ ออก้า แกพร้อมไหมเนี่ยนี่มันเป็น
พร้อมพร้อม
งานที่เราจะได้รับเหรียญกล้าหาญนะทุกคนที่อาจที่ทุกคนที่อาจยังไม่รู้นะจริงๆแล้วอะการที่เราแบบช่วยเครื่องบินจากการที่ มีผู้ร้ายในเครื่องบินขนาดนั้นแล้วเราลงจอดที่แม่น้ำโดยที่ไม่มีใครเสียชีวิตเลยทำให้เราได้เหรียญกล้าหาญไว้ทุกคนไปเราจะไปรับรางวัลกันพร้อมหน้าโอก้าไป
พร้อมพร้อมพร้อม
โอเค ขอเสียงปรบมือให้กับ co-pilot ออก้าและ pilot NEWTON หน่อยครับปรบมือครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับที่มาร่วมงานผมนะครับสวัสดีฝั่งนี้ด้วยนะครับสวัสดีฝั่งนี้ครับแล้วก็ขอสวัสดี
สวัสดีครับ
แขกฝั่งนี้ด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีทุกคนนะครับก็ผมเป็นเกียรติมากเลยครับที่ได้เหรียญกล้าหาญนะครับก็ถึงแม้ผมจะเป็น มือมือผมเพิ่งจะเป็นกัปตันมือใหม่แต่ผมก็สัญญาว่าผมจะทำอาชีพนักบินแบบอันนี้ต่อไปครับ ขอบคุณขอบคุณสำหรับรางวัลนี้มากเลยครับ และผู้ที่จะมามอบรางวัลให้กับสองคนนี้นั่นก็คือจาโรเบิร์ตครับ
ฮาโลเบิร์ต
เฮ้ยครูโรเบิร์ตเขายังไม่ตายอีกเหรอไหนเขาบอกว่าตายไปแล้วอ่ะ
โอ้ยใช่สิ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย เขามางานเราจริงเขายังไม่เสียชีวิตเหรอ
วันนี้ของเจ้า
เอิมขอบคุณมากครับ เออ เออเออเออขอบคุณมากนะครับ
เจ้า
เออขอบเออขอบคุณมากนะครับ <laughs>
ไปฝึกต่อ
ไม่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 ผมไม่อยู่แล้วผมไม่อยู่แล้วผมไม่ฝึกต่อผมไม่อยู่ฝึกผมไม่ฝึกต่อผมไม่ฝึกต่อ
มา มา